นะคะใช่
จริงๆมันมีแผนสำรองไหมว่าแบบว่าอาจจะลดสเกลงานไหมเพราะหลายๆคนก็เริ่มลดสเกลงานแล้ว
อ๋อ ลดไม่ได้ค่ะเพราะว่าจ่ายมัดจำไปหมดแล้ว
อ๋อ
ใช่แบบเพราะว่าจองโรงแรมแล้วมัดจำแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ลดไม่ได้ค่ะไปแล้ว
มัดจำนี่ก็คือเราจ่าย
เราไม่อยากไม่อยากเสี่ยงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่าเลื่อนไปเลยดีกว่าแต่ว่ากำลังจะดูกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าอาจจะเป็นแบบช่วงช่วงกลางปีไปเลยหรือว่าอีกทีไทยแบบ สิ้นปีไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
จริงๆมันมีแผนสำรองไหมว่าแบบว่าอาจจะลดสเกลงานไหมเพราะหลายๆคนก็เริ่มลดสเกลงานแล้ว
อ๋อ ลดไม่ได้ค่ะเพราะว่าจ่ายมัดจำไปหมดแล้ว
อ๋อ
ใช่แบบเพราะว่าจองโรงแรมแล้วมัดจำแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ลดไม่ได้ค่ะไปแล้ว
มัดจำนี่ก็คือเราจ่ายไปทั้งหมดที่ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
อ๋อยังไม่ร้อยค่ะแต่ว่าก็คือมาจองไปแล้วอะ
เออ
<laughs> จัดไปแล้วแล้วก็แบบเออจริงๆแล้วงานมันค่อนข้างแบบ เออเขาเรียกว่าอะไรเหมือนกับว่าเดินหน้าไปประมาณแบบหกสิบเกือบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ถอยไม่ได้แล้ว
เดินหน้าไปเยอะ พี่กิตว่าไงบ้างเซ็งไหมอ่ะ
<laughs> ก็
เพราะเห็นพวกเราแบบว่าลงรูปนับถอยหลังกันเลยแต่ด้านมาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ อ ก็ก็ไม่ได้ก็ไม่ได้เซ็งค่ะอะไรอย่างเงี้ยก็มีเวลาแบบว่าให้ นั่งนั่งนอนนอนต่อ
<laughs>
<laughs> ใช่
จริงๆส่วนของพวก organize หรือว่าทีมงานที่เราจ้างไปแล้วอย่างเงี้ยเขาเข้าใจไหมเราจะต้องเสียบางคนต้องเสียเหมือนแบบเสียค่ามัดจำไปเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าของเรายังไงบ้าง
ค่ะ อ๋อ ก็อันนี้ก็เอ่อคุยกับ organize แล้วแล้วก็คุยกับทางโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาเขาเขาก็เข้าใจเขาก็บอกว่าคือ ก็ไม่เป็นไรเลื่อนไปก่อนแล้วก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้แบบว่าลบเล้าวันจากเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็บอกว่าถ้าสะดวกแบบอยากจะวันไหนอะไรก็เดี๋ยวค่อยบอกกันอีกทีได้เลยอะไรอย่างงี้
แต่เราคิดไว้ว่าอย่างไงก็ปีในปีนี้แน่นอนป่ะ
ยังไงก็คงปีนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเพราะว่าก็ยังก็ยังเชื่ออยู่ว่ามันคงไม่แย่ไปกว่านี้แล้ว
หรือไล่ๆกับเนยเลยไหมครับสรุปเพราะเนยก็เบสมาจากที่ไทยแล้ว
<laughs> ใช่ ก็ ใช่เนยเปลี่ยนมาจากที่ไทยแล้วค่ะก็ตอนนี้เนยก็ลอยในอากาศอยู่เหมือนกัน
สองคนนี้คุยกันบ้างว่าใครจะก่อนอ่ะในช่วงเนี้ย
<laughs> เออ คือของเนยมันยังไม่แน่นอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าของของแจมอะคือยังไงก็แน่ๆอะไรอย่างเงี้ยใช
ครับ
ต้องดูฤกษ์อะไร
่
เออลือเลิกใหม่เหรอ
ใหม่หรืออะไรยังไงไหม
คงไม่ดูเลิกษ์ใหม่
อ้าว
เลิกสะดวกแล้วเหรอ
แล้ว <laughs> ก็คือเอาตามสะดวกของตัวเองเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เออ สถานที่เดิม
สถานที่เดิมค่ะยังเป็นที่เดิมใช่
เออ มันมีช่วงระหว่างที่มันรออะไรเงี้ยที่มันเลื่อนไปมันมีอะไรการเปลี่ยนแปลงไหมครับสำหรับการแบบเตรียมงานหรือแบบเออฉุดไอเดียขึ้นมาแล้วอยากจะทำอะไรเพิ่มเติม
อ๋อก็ จริงๆจริงๆก็คือคุยรูปแบบงานทุกสิ่งทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็คือตอนแรกกะว่าช่วงเนี้ยช่วงเดือนเนี้ยเราจะแบบเริ่มแบบเออเชิญแบบเชิญผู้ใหญ่หรือทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็เลยยังไม่ได้แจ้งอะไรใครอะไรยังไงเลยแล้วก็ส่วนเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นเพื่อนเจ้าสาวเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็บางคนก็มากระซิบแล้วบอกว่าเออ จะท้องแล้วนะ <laughs> เรา
<laughs> ต้องตัดชุดใหม่
เราก็บอกว่าเออยังยังไม่ไปวัดตัวแล้วกันนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็โอเคโอเคเพราะว่าเรายังไม่รู้เอาเต็มที่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
พวก
เออ
ใช่
แอปเปิลอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ก็ใช่อะไรอย่างเงี้ยคือแบบแต่ละคนก็ไปกันหมดแล้ว
พวกนั้นเลยใช่ไหม
เออ
ค่ะ
โอเค
ตอนแรกตอนแรกวางไว้วันที่เท่าไหร่
อะไรนะคะ
ตอนแรกวางไว้วันที่เท่าไหร่ที่แต่งที่จัดงาน
อ๋อตอนแรกอะก็คือวางไว้ว่าวันเป็นวันที่ยี่สิบมีนา
อืม
ก็ก็เลยนั่นแหละค่ะ <laughs> อืม
อืม
โอเคปะ